สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีทำสาคู เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อ่า เขาเรียกว่าข้าวเกรียบปากหม้อไส้หวานนะคะ คือใช้ไส้เดียวกันกับสาคูไส้หวานเลยค่ะ อันนี้ฝีมือของพี่สาวพี่อู๊ดเองนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะกินกับกะทินะ เห็นไหมคะ ถุงกะทิ แล้วก็ผักสด แล้วก็พริกสดด้วยค่ะ นี่ค่ะ พริกอ่อน เม็ดใหญ่เท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหานะคะ อันนี้พี่อู๊ดก็กินเข้าไป ชอบด้วยนะคะ มันอร่อยมันฟินเวอร์มากๆเลยค่ะ พริกเม็ดใหญ่ก็จริงแต่เคี้ยวแบบสะใจไม่ได้เผ็ดอะไรเลยนะคะ ค่ะ เราก็เป็นขนมไทยโบราณ ที่อร่อยจริงๆ กินเมื่อไหร่ก็อร่อยทุกครั้งเลยค่ะ เคี้ยวกรุบกรุบกรุบนะ อันนี้เราใช้ไส้เดียวกันกับสาคูนะคะ ถั่วเราคั่วใหม่ๆ เราไม่ได้ซื้อของเก่ามา ถ้าของเก่ามันจะมีกลิ่นหืนนะ กะทิก็ทำใหม่ๆ กะทิสำหรับราดนะคะ พริกสดๆ จริงๆแล้วก็ต้องมีผักด้วย แต่เผอิญว่ามัวแต่เพลิดเพลินกับพริก ฟินเวอร์มากๆเลยค่ะ ฟินมากๆ ลองกินดูได้นะคะ อร่อยจริงๆค่ะ พริกมีวิตามินซีสูงด้วย ไม่ว่าเราจะกินอะไรเข้าไปก็มีแต่สิ่งที่ดีๆ มีประโยชน์นะคะ ต่อร่างกาย และต่อไปก็เป็นไส้เค็ม
อันนี้พริกหั่นเราร่อนเอาเม็ดออกนะคะ เพื่อที่จะทำน้ำจิ้มสำหรับ ไส้ผักนะคะ อันนี้เป็นไส้ผักข้าวเกรียบปากหม้อไส้ผักนะคะ ก็จะกินไม่เหมือนไส้หวานนะคะ เราจะต้องมีน้ำจิ้มต่างหาก ก็คือเนี่ยคือน้ำจิ้มของไส้ไส้ผัก อันนี้ของไส้หวานนะคะ เป็นกะทิค่ะ